มัมพลอยเปิดตัวมีหนุ่มตามจีบเช้าเย็นทำเอาหลายคนลุ้นกันใหญ่ว่าใครกันนะที่ทำให้มัมกลับมายิ้มหวาน
น้องพลอยทำอะไรอยู่ครับ บังรักพลอยมากๆเลยนะครับ
แต่นาทีที่พลอยเปิดหน้าให้ดูแบบชัดๆเท่านั้นแหละก็ฮาทันทีเพราะคือบังฟิกหนุ่มใต้ที่เป็นไวรัลนั่งบนหลังคาจนดังทั่วโซเชียลคอยทำคลิปจีบแบบสม่ำเสมอถามทุกวันว่าทานอะไรหรือยัง
เขาแบบจีบพลอยทุกเช้าเย็นฉันนะ รักเหมือนกัน
จนแฟนๆพากันแซวว่าหลังจากบังตามจีบน้องพลอยมาเป็น10คลิปวันนี้ก็รู้แล้วว่าพลอยไหนก็ฮากันไป
น้องพลอยคนสวยของบังครับ ตื่นยัง ตื่นแล้วอย่าลืมทานอะไรนะครับเช้าๆ
เรียกได้ว่าเป็นสีสันสร้างความสนุกให้พลอยสุดๆเพราะหลังผ่านเรื่องราวหนักๆทั้งอาการป่วยที่เคยทำให้ต้องพักงานยาวและความรักที่ไม่ค่อยสมหวัง
ผ่าตัดมา2 รอบรักษาเรียบร้อยแล้วทุกวันนี้ก็กินยา
ตอนนี้ก็ได้เห็นพลอยกลับมาสดใสเต็มร้อยอีกครั้งซึ่งพลอยก็ได้เผยว่าตอนนี้งดตามหาความรักขอหันมาดูแลตัวเองก่อนตั้งสติให้มั่นคงดูแลทั้งใจและสุขภาพเลิกเอาความสุขไปผูกไว้กับคนอื่นเป็นพลอยเชอร์มานในโหมดรักตัวเองเป็นเวอร์ชั่นที่มั่นคงกว่าเดิม
กลับมาออกกำลังกาย เริ่มนอนดีขึ้น รักษาตัวเอง ทำทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองเนี่ยสุขภาพดี
โสดสนิทอย่างมีคุณภาพแม้จะอยากมีความรักอยู่ลึกๆแต่บอกเลยว่าถ้าจะมีครั้งใหม่ก็ต้องคัดแล้วคัดอีกพร้อมทิ้งวลีเด็ดสไตล์มัมที่ทำเอา FC ถึงกับปรบมือให้ในความตรงความแซ่บและความเป็นตัวแม่ประจำวงการ
ให้หน่อย
ไม่ให้
ไม่หาให้ด้วยนะเพราะว่าเลยว่าผู้ชาย เอาเขี่ยก็เจอ
โดยหลายคนก็รอลุ้นอยากเห็นมัมกลับมาเล่นละครอีกครั้งหลังหายหน้าจากจอไปนานซึ่งพลอยก็ตอบแบบตรงๆว่ายังไม่มีบทถูกใจเลยไม่รับงาน
ก็จริงอ่ะก็อยากเล่นละครนะแต่ว่าตอนนี้บทมันยังไม่โดนอ่ะ
แต่ถ้าวันไหนมีบทที่ใช่เมื่อไหร่พร้อม comeback ทันทีทำเอาแฟนๆโล่งใจว่ายังไม่ทิ้งวงการแน่นอนเรื่องสุขภาพก็ถือว่าดีขึ้นมากเพราะพลอยตั้งใจรักษาแบบจริงจังได้กำลังใจดีๆจากคนรอบข้างและเรียนรู้บทเรียนครั้งใหญ่ที่ทำให้เธอกลับมาดูแลตัวเองอย่างเต็มที่
หันกลับมาดูแลตัวเอง อย่างที่บอกรักตัวเอง ให้คุณค่ากับตัวเอง
ช่วงนี้ใครคิดถึงก็เข้าไปส่องไลน์ได้เพราะมัมออกมาพูดคุยผ่านไลน์บ่อยมากได้เห็นมุมโก๊ะๆของคุณมัมที่ชวนยิ้มตามอย่างช็อตนี้มัมมีน้ำโหใส่ Chat GPT เพราะถามว่าพลอยเชอร์มานสวยไหมแล้วระบบตอบแค่ว่าหน้าตาพอใช้ได้
เคยถามนะพลอยเชอร์มานสวยไหมเพราะว่าพลอยเชอร์มานหน้าตาพอได้ใช้ได้
งานนี้ FC เถียงแทนแบบขาดใจทั้งไทม์ไลน์ระดับนางเอกตัวแม่จะธรรมดาได้ไงล่าสุดยังมีประเด็นฮาๆจากทริปภูเก็ตที่พลอยโชว์แมงดาทะเลพร้อมแคปชั่นสุดแซ่บจนกลายเป็นมีมแต่คราวนี้ชาวเน็ตไม่กล้าออกตัวแรงหวั่นว่าจะได้กลับไปกินอาหารเม็ดแบบเหตุการณ์ไวรัลคราวก่อนเพราะตอนนั้นรถทัวร์กำลังเตรียมไปจอดที่ฝ่ายชายแต่ก็เลี้ยวแทบไม่ทันเพราะเขากลับไปดีกันนี่แหละตอนนี้ก็เห็นได้ชัดว่าชีวิตมัมพลอยกลับมา happy สุดๆทั้งเที่ยวทั้งอยู่กับเพื่อนๆพูดคุยกับแฟนๆ
แม่บอกว่าเธอเป็นคนน่ารัก
สดใสเหมือนเดิมจนทุกคนที่ติดตามรู้สึกดีไปด้วยเห็นมัมเป็นตัวเองแบบเต็มที่แล้วก็ดีต่อใจหวังว่ามัมจะหวนคืนจอเร็วๆนี้เพราะอยากเห็นฝีมือการแสดงเลิศๆอีกครั้งแล้วล่ะค่ะ